สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขสุขผลมาพบมาพ่อกันในแพี่น้องกับสองสาวเมืองสดและบ่าวผูไทยพี่น้องสบายดียามเร้าสบายดีสวัสดีเบ,บิร์ดสุขสุขผลกำลังมาแต่ยามกับนู้พี่น้องได้นู้อยู่สี่โตบ่าวภูไทยกันเลยที่บาพี่น้องไวบังสาวเมืองสนงพักพี่น้อง Ba di một chú mong su banda. Ti hào mà đi tăm hấp dọc song của hào. Nha phụ tạc nhảm sau. Phôi đây kiếp bát mặt bên mát pin đọc pin yang bên bay. A cát nào cầu thì nó ngay. Hoạt nhân đi ăn <laughs> ở sáng sớm phâny. Mister Bai kong, nè bao hả nó. Nếu à, hân vâng, okay. đi soi nái nóng, lạ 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 này lạ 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 hồn lại hồn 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 lại như bọn đi là mình xung như thì nào mình xung như leo như bọn đi khúc thầy này mà nhạt nung thì nó đẹp máu thấy dưới sợi cần áo cái cần này đó sợi hột, hột. hột này hột này nhẹ đắng thì nó mi ngàm cứ mẹ bao vô thầy đó không bao thầy bụi vào đây chín mặc đèn cả khang nâng มีเวลาอยู่นี่เบาไทยวาชิคุดเดอะแคมโฮนี่ปูนี้วันนสี้ยังชิซีดยาาวันนี้ชิซีดยามาน,นี้

มาหยัดหดไล้เลยนะยานมันตายคนละช่องส่วนยังมีสวัสดีก่อนน้อพี่น้องสวัสดีพี่น้องหดพักกับช่องส่วนนะพี่น้องยังมาเชยนาเชยตาเสาเหิมส่วนใครมาหดพักหดหยาอยู่พี่น้องเลยคนกำลังเห็นกล้องเคนมา นะอันนี้แม่เท่าเฝนปูนะอันนี้พักเปิดพักหอมป้อมหมดนี่นะหอมป้อมแหละจากนานสองนานสองนานสามนานหอมป้อมอันนี้นะพักนั้นซื้อมาแต่หน้ากระทางนั่นปูอากลางติดดอกไม้ชงสนมีตาหี่อวอยู่ให้กับปูกอานอันนี้กำลังปลูกพี่น้องดอกดอกไม้ tuần đồng, đồng cho này cả tít tít cả à, vui mà xịt chờ à, vui diện à, này đây sẽ cho năm là cái hốt tít vậy đó vui này cỏ một ngày này pha thuộc bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn theo dõi là khu vực của mình chúng tôi đang ở trong khu vực này đây là khu vực của chúng này ลำว,า,วานเจอกันในบักสีกับพังโบเวทมาบึงทางนี้พี่น้องมาท่ามาลัดท่านี่ทางนี้ก็มีเลยพี่น้องแถบนี้นะมีแต่เบยมักเคอร์กับกับเบ่มักคิดกำลังปลูกใหม่อันนี้นะ่ะมักทูก คือมันจะล้มนี่ยนะพี่น้องคือมันไม่ได้แห็งนี่เออมันไม่ได้แห็งอะไรใช่มันไม่ได้ตกขึ้นมันมันเป็นม่านี่เห็นไหมนะที่มีล้มบดบ่ซักไว้แต่รดินมันแข็งกโกยก็แล้วต้นเดียวนี่แหละมาปลูกพี่น้องมาปลูกหลายต้นประมาณหกต้น ยัางเดียอยู่ต้นเดียวนี่เอามาแต่บ้านนำโทมมันอันนี้มันก็หลายต้นผลหน่อยเนี่ยมันไม่งามพี่น้องคือมาโทข้างนี้นต้นปู่ธรมิตนะงามงามได้กินมามาแล้วเนี่ยน้ำมาโทมตายพี่น้องชาวมังสวิรัต đang nhìn thấy sự sao mong sốn sao mong sốn thôi mà mình đang nhìn xem mình đang mình đang hút chắc sự xem hiện nào cả anh à. em cả sự sao sao mong sốn cả sự thì chuyện là cả sự kĩ kĩ đây phi nong đó sao kĩ kĩ còn một thùng vặn thôi đó กีกองมทุกวันอันนี้ก็บ่าวุทธเองกะมดมันีวันพอ้น้องบ่าวุทธยมีสามคนไอ้น้องมีมดมันีวันแม็กมันีวันแมนมันีวันบ่าวุทธายังได้ปุนอ่ะค้างนี่นะ ปู้ยังก็เป็นพี่น้องเลยขันทายข้งคกม่กงังเ้อ,องไปเลยเมนมีคนไล่เพราะว่าข้างนี้มันซุ่มเด้พี่น้องมันซุ่มตลอดข้างนี้ไกลให้หน่ะแ,แต่เป็นข้างข้างกกค,คอทางนั้นนะ่ะ มันมีได้คอยปูพักเสรเห็นบอกม,มันมีอย่างงามครั้งมีแต่าา้ว่ยาอคสูงมีแ่พี่น้องในคุมน้งหน่มอย่าโคนายมีแต่ปูมันเสอร์อเล็กเล็กเล็ย่านาเขาได้ค่ะมาพูดได้

วา,างานพวกงานาต้ทางทวรมาเ็ดนดูเห็ดกะได้กินได้อนอี้คันก็นกนไม่ได้กินน่อพี่น้องดูเห็ดกระดูได้เหมือแบบน,นกด้ ห้องสอนเลยนี่ค่ะเป็นอะอยปิดมือะเขียวนะแบตบเต็มน้เงเ้กรแม่ว่านชื่นปิดนะฮลาฮดแล้วบ่วามาัโทรลวนะ าลีพี่น้องเลยนนลปปเป็นสับบานเป็นแบบอา,าย,อยอเป็นอายน้ำนาายยไปมาข้างพี่มัน,นกันก็จะไปตักน้ำเลยบ่ตอนนี้เขาก็หดแล้วแล้วพี่น้อง

เสียเนี้ยคุ้มพี่นี่นี่แหละไปกินกับตาเ็ดอนี้นะซื้อมาแต่หน้ากระทั่งเสริมโคราฟ้านะพี่น้องก็จะเอิ่อญยุ้งใช้โคราฟาน่ะงามลี่นน้องเอ้ยชัว้งนคืนต้งเชก็แม้่ได้ปลูกมันต้องคุ้มคุ้ม ไปพี hey, yeah. so ่น like ้องมาเนี่เอาผักอันนี้ใส่เอมาสกัดอืมใส่ผัดได้อืมกะเพราเมันมีสิผัดกระเพราหนูกินพี่น้องเอ้ยมัเนี่ยไปไปอ๋ออีอยังอันนี้ไปกระเพราหนัน่งนี่ยเล็ดต้นเดียวพี่น้องไปกระเพราเด็ดไปกระเพราไปผัดใส่หนูก่อนแบ่งหมู่บ้านเน่ยสองโตเอาไว้อยู่ในสองโต แต่มอาอื้งีสะดวกสบายจนะอยู่ให้นอยากกินย่างกะแล่นลงมาโซนนี่อยากกินยังกะได้พี่น้องเลยยิ้วน้ำขึ้นไปใชพี่น้องอันนี้ก็ยังไม่ได้ฮดบอยังพี่น้องย่งบุรีย แต่ข้าวเครื่องนะพี่น้องแต่ข้าวเสื้อผ้าอนนี้หลังจากหมดแล้วเราก็ขึ้นไปหาซอยข้าวซอยน้ำข้าวหนูนังง่งห<ป>ิวน้ำพี่ส่ รับให้มาคลิปนี้กดฝากกดไลค์กดแชร์ให้างส่วนในเด้อพี่น้องสร้างส่วนกับพระผู้ไทยฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ฝากติดตามพร้อมด้วพี่น้องและ้วกะัอย่าลืมมินมาหาสร้างส่วนแนวลิน้วกันแน่พี่น้องสำหรับคบบลิปหน้าพบกันใหม่เด้นพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายสุคนสำหรับคลิปนี้สร้างมุงส่กับฟ้าผู้ไทยขอลาไปก่อนบ๊ายบาย